สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <coughs> วันนี้ เอ่อ จะไปทำธุระแถว ที่ที่เคยทำงานนะผู้ชมนะ จะพาชม จะพา อ่า เดินทางผู้ชมเดินทางไป ชมไอ ทางไปทำงานของนะคะผู้ชมของรัฐบึงกุ่มเมื่อเมื่อเคยทำงานเนาะ ไปทางลัด ว่าอยู่ไกลไหมผู้ชมเนาะ จะพาไปทางลัดนะผู้ชม ทางลัดแต่ว่าก็ ถ้าว่าไกลก็ไกลถ้าว่าไม่ไกลก็ไม่ไกลนะผู้ชมเนาะกมแปดรามอินทราผู้ชม ไปทำธุระนะผู้ชมเนาะ แถวนั้นพอดี ก็จะได้ ได้ชมเลยผู้ชม เอ่อได้ชมเส้นทาง เส้นทางการเดินทางไปทำงานผู้ชม ไปทางลัดนะผู้ชมเนาะ ทางลัดก็ขึ้นทางด่วนนะผู้ชม ทางด่วนรามอินทรา อันนี้เราก็ เพิ่งจะออกจาก หมู่บ้านเดินทางไปที่ แถวทำที่ทำงานเก่านะผู้ชม ที่เคยทำงานนะผู้ชม ทำจนเกษียณเลยนะผู้ชมเนาะ อันนี้เอ่อ หมู่บ้านอยู่หลังสำนักงานเขตบึงกุ่มนะผู้ชม ก็จะเดินก็จะขับรถไปทำงานอย่างนี้ทุกเช้าทุกวันนะผู้ชมทุกวันนะ ถ้าหากว่านั่งรถ ถ้าหากว่านั่งรถอ่า นั่งรถโมรถรถรถเอ่อรถเมล์ผู้ชมต้องนั่งประมาณ สองสามต่อผู้ชม สองสามต่อก็เสียเวลาด้วยนะ เพราะว่าเราต้องเสียเวลาคอยรถนะผู้ชมแต่ละ แต่ละ แต่ละไอ้สายเนี่ยก็จะมาผู้ชม เออเราต้องรอ สองสามต่อ ต่อหนึ่งค่ารถก็ประมาณเกือบสิบบาทผู้ชม สิบบาท สามต่อก็ หกสิบ ไปกลับก็เกือบร้อยผู้ชม บางทีก็นั่งแท็กซี่ผู้ชมแท็กซี่เฉพาะเฉพาะถ้าหาว่าเรานั่งแท็กซี่เนี่ย จากจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยผู้ชม ค่าแท็กซี่หนึ่งร้อยบาท อาจจะร้อยเศษเศษนึงก็ประมาณสามร้อย ร้อยร้อยสามบาทร้อยห้าบาทอะไรประมาณนี้หรือประมาณถ้าไม่ถึงร้อยก็อยู่ในราวประมาณ แปดสิบกว่าบาทเก้าสิบกว่าบาทเนี่ยผู้ชมก็อยู่เรทๆประมาณนี้ผู้ชมเนาะ อ่านั่นเป็นค่าค่า ค่าเดินทางผู้ชม แต่นี่เราก็ไปทางลัดก็ประหยัดเวลาผู้ชม อันนี้คือซอยเสรีไทยผู้ชม เนี่ยปากซอยปากซอยทางเข้าออกหมู่บ้านนะผู้ชม อันนี้เราก็จะเดินอย่างนี้ทุกเช้าทุกเย็นผู้ชมไปทำงาน อันนี้ถนน อันนี้เขาเรียกถนนเสรีไทยผู้ชมเสรีไทย เราถนนเสรีไทยเราก็จะไปเลี้ยวตรง แยกพานาโซนิกผู้ชม แต่ตอนนี้พานาโซนิกเขาปิดไปแล้วนะ แต่เราก็จะ ไปไปเลี้ยว ไม่รู้เขาปิดยังไม่รู้นะผู้ชมนะได้ข่าวว่าปิดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราก็จะ เนี่ยถนนเสรีไทยผู้ชมเนี่ยเดินทางนะ วันนี้วันอะไรนะผู้ชมวันพฤหัสป่ะ วันพฤหัส พฤหัสกลางวันเนี่ยไม่ว่ากลางวันแล้วตอนเย็นตอนเช้ารถก็ติดทุกวันแหละผู้ชม รถเยอะทุกวันน่ะ วันอาทิตย์ก็เยอะเสาร์อาทิตย์ก็เยอะ การเดินทางไปทำงานนะผู้ชมเนาะ ทุกเช้าเนี่ย เดินทางอะ ไม่ต่ำไม่ต่ำเวลานะเวลาเดินทางนะไม่ต่ำครึ่งไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงผู้ชม ในการเดินทางอะ ถ้าหากว่ารถติดแต่เป็นชั่วโมง มันจะมีช่วงเช้าๆรถติดผู้ชม ติดไม่ขยับเพราะว่าอะไร มันจะเป็นสามแยกอะตรงแฟชั่นไอแลนด์นะผู้ชม เราก็จะติด พอเจอสามแยกปุ๊บติดกันยาวเลย ตอนนี้เขาเรียกไฟแดงแยกพานาโซนิกนะผู้ชม พานาโซนิกเขาไม่ได้ปิดผู้ชมดูมันมีรถอยู่มีรถเข้าออกอยู่ มีรปภด้วยมันไม่ได้ปิดนะ เขาทำงานอยู่นะ เออทำงานอยู่ อันนี้ผู้ชมแยกนะรามอินทรานะผู้ชม เราก็จะไป อ่ะรามอินทราบางเส้นบางรามอินทราบางปะอินนะผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นมันจะมีข้างๆนี้ก็คือจะเป็นอ่าเลียบทางด่วนนะผู้ชมไปได้ทั้งสองทางนะ เดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้นะผู้ชม เส้นทางด่วนผู้ชมขึ้นทางด่วนนะ ทางด่วน แล้วเราก็จะไปลงตรงแยกอ่า ลง แยกข้างหน้าผู้ชมมันจะเป็นแยกอ่า ลงถนนเลียบทางด่วน นี่เส้นทางด่วน ทางด่วนอ่าบางปะอินรามอินทราบางปะอินนะผู้ชม ข้างๆก็จะเป็น ถนนนะผู้ชมถนน เลียบทางด่วนรามอินทรา จะมาได้ทั้งสองทางนะ เลียบก็ได้หรือจะขึ้นทางด่วนก็ได้นะผู้ชม มันก็จะมีทาง ให้เราลงลงแยกลงแต่ว่าเราวิ่งระยะสั้นมันจะไม่มีค่าทางด่วนผู้ชม แล้วก็เลี้ยวผู้ชมค่ะ หลักสี่มีนบุรี ทาง แต่เรา ไม่ได้ไปทางหลักสี่มีนบุรีหรอกผู้ชม จะไปทาง เลียบขนาน เออผู้ชมเส้นทางมาทำงานนะผู้ชมเนาะ จะว่าไกลก็ไกลจะว่าใกล้ก็ใกล้นะผู้ชมเนาะ เดินทางครึ่งชั่วโมงอ่ะผู้ชม เราก็จะไปเส้นหลักสี่มันมีบางปะอินก็จะไปอ่ะบางปะอินแล้วก็เลี้ยวเข้าแฟชั่นก็ได้แล้วเราก็จะมาทางหลักสี่ผู้ชม เราจะไปทางนี้มันมีหลายแยกผู้ชมนะ หลักสี่ก็แถวเส้นรามอินทราผู้ชม อันนี้อ่า จะเข้ากิโลที่เก้าที่สิบนะครับผู้ชมที่เก้าที่สิบ เราจะไปที่รามอินทรากมแปดผู้ชม ผู้ชมเห็นทางด่วนไหมทางด่วนไม่ไม่ใช่ทางรถไฟผู้ชม ทางรถไฟข้างบนทางรถไฟสายสีชมพู ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟสายสีชมพูผู้ชม อันนี้เขาเรียกกมเก้าผู้ชมกมเก้า กมเก้ารามอินทรากมเก้า เราจะไปรามอินทรากมแปดผู้ชม ทำงานอยู่ แถวรามอินทรากมแปดผู้ชมนี่มาถึงนี่แล้วผู้ชมใช้เวลาการเดินทางเท่าไหร่ผู้ชม นานไหมคะผู้ชม อันนี้เขาขึ้นทางด่วนผู้ชมทางด่วนนะ อันนี้คือ ทางแยกเขาเรียกว่าสะพานข้ามแยกสี่แยกผู้ชมเราไม่ขึ้นนะเพราะผู้ชมเราไม่ได้ ไปไกลเราแค่มาถึงแค่กมแปดกมแปดก็อยู่ใต้ สะพานนี้แหละครับผู้ชมข้างหน้าสี่แยกไฟแดง เราก็ทำเคยทำงานอยู่แถว สี่แยกไฟแดงเอ้ยหัวมุมหัวมุมตรงสี่แยกไฟแดงผู้ชม ผู้ชมถึงแล้วนะผู้ชมถึงที่ทำงานแล้วผู้ชมเนาะ หัวมุมสี่แยกไฟแดงนะผู้ชม เลี้ยวขวามือก็เป็นที่งานเก่าที่เคยทำเป็นที่งานที่เคยทำไม่ไม่ เป็นที่ทำงานที่เคยทำนะผู้ชมนะ หัวมุมนี้นะ แต่ว่าเราก็จะ กลับรถไปทำธุระ แถวกมแปดนี่แหละผู้ชม ไปธนาคารก่อนนะผู้ชมเนาะ แถวนี้ธนาคาร เราจะไปธนาคารนะผู้ชม จริงๆก็อยากจะเข้าธนาคารกรุงศรีอ่ะตรงธนาคารกรุงศรี เราก็ไม่ได้เอาบัญชีมาเราก็จะไปเข้าธนาคาร ทหารไทย เออนี่ไงทหารไทย เราโอนเงินเข้าทหารไทยเราจะ จอดตรงไหนนะ จอดตรงนี้ได้ปะเห็นเขาจอดนะ เราก็จะจอดตรงนี้อ่ะ โอเคจอดตรงนี้เลยนะ ผู้ชมผู้ชมแค่นี้กันนะคะผู้ชมถึงรามอินทรากมแปดแล้วนะคะเราจะมาธนาคาร ทหารไทยรามอินทรากมแปดนะผู้ชมนะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ มาถึง ระยะการทำมาทำงานนะผู้ชมเส้นทางมาทำงานนะผู้ชมเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอจบคลิปแค่นี้ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ